ชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับนักศึกษาปวช.ชั้นปีที่ 3 จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม ที่ได้มาถ่ายทอดความรู้ในการทำสายน้ำสปริงเกอร์ และการทำปุ๋ยหมัก ให้กับรุ่นน้องนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรื่องราวการเรียนรู้ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
การหมักปุ๋ยเนี่ย พอเขางานวิจัยเขาออกมาการหมักที่ที่สุดทำเป็นสามเหลี่ยม การหมักจะเกิดความร้อน ความร้อนจะถูกยกตัวขึ้นข้างบน เมื่อความร้อนถูกยกตัวขึ้นข้างบน ความเย็นจะมาแทนที่ จะเกิดเป็นระบบมวลอย่างนี้นึกออกไหม ปุ๋ยมันเลยย่อยสลายได้ง่าย ทีนี้เนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วหลวงพ่อทดลองทำอยู่กองหนึ่ง หลังศาลาแปดเหลี่ยมถ้าใครอยากไปดูนะขี่จักรยานผ่านเนี่ยหลังศาลาแปดเหลี่ยมเนี่ยจะมีอยู่กองเบิ่มเลย แล้วหลวงพ่อก็ทำมาได้เดือนนิดๆละ ตอนนี้มันยุบถึงเนี่ยยุบแค่นี้เนี่ย
เรื่องนิดเดียวอะ
ยุบนิดเดียวเลย นั้นเราบอกเลยว่าศูนย์งานแม่โจ้มันจะยุบเยอะ แต่มันจะได้ humid ที่มันจะได้ความเป็นฮิวมัสที่สุดยอดมากเลยอะไรทำนองเนี้ย
มันจะมีอยู่ สองงานตอนนี้ ก็คืองานแรกพี่จะใช้คนมาเยอะพี่ขออีกประมาณ2 คนเอาตลับเมตรวัด ความยาวทำเป็นแปลง ที่จะทำเป็นกองปุ๋ยแล้วก็ขุดหลุมฝังเสา เพราะพี่ก็จะช่วยด้วยในส่วนนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ จะ ใช้รถเข็นกับเข่งไปขนฟางมา แล้วก็ จะขนปุ๋ยคอกด้วยแล้วก็ จะพูดถึงรายละเอียดคนกลุ่มนี้เนาะ หลังจากที่พวกพี่ทำแปลงเสร็จแล้วแล้วก็ ให้น้องๆนะครับ เอา ฟางสี่เข่ง ปูเป็นพื้นไปเลยฟางสี่เข่งแล้วก็เอาปุ๋ยคอกหนึ่งกระสอบมาเทใส่ เนาะแล้วก็รดน้ำ เสร็จหนึ่งชั้นแล้วก็เอาฟางสี่เข่งเหมือนเดิมมาเทใส่ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาทับเหมือนเดิม
แต่ว่าเวลาปูฟางอ่ะห้ามเหยียบฟางนะ
ห้ามเหยียบฟาง
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเหยียบใช่ไหม มันจะแน่น แน่นแล้วก็คืออากาศมันจะไม่ถ่ายเทอะเข้าใจไหม
ต้องทำให้มันโปร่งเอาไว้
เราต้องทำให้ปุ๋ยของเราอะโปร่ง
ค่ะชื่อเด็กหญิงพัชรพรดัตตลำค่ะ ชั้นม.2 ค่ะ
ชื่อขวัญสุดาราศีค่ะ
<laughs>
อยู่ชั้นม.2 เหมือนกันค่ะ
วันนี้จะมาบอกเรื่องการตีแปลงค่ะ ขั้นแรกก็คือกว้าง 250 เซนติเมตรค่ะ ขั้นแรกเราก็จะวัดไป 250 ให้เท่า แล้วก็เอาตรงกลางก็คือ 125 เมตร แล้วเพื่อจะปักเสาตรงนั้นค่ะ กว้าง 250 แล้วก็ยาว 4 เมตรค่ะ
ยาว 4 เมตร
เป็นปุ๋ยที่สามารถทำได้โดยใช้งบน้อยค่ะ แล้วก็เผื่อชาวบ้านอยากทำจะได้มีปุ๋ยใช้เองง่ายๆค่ะ
ได้เรียนรู้การตีเส้นค่ะ เราต้องตีเส้นให้ตรงด้วย ถ้ามันเบี้ยวก็คือมันจะไม่สมดุลแล้ว เราทำสองแปลงมันก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
แล้วก็ได้เรียนรู้การทำปุ๋ยเองด้วยค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปบอกต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือญาติๆได้ด้วยค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นขั้นตอนจากที่เราทำโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นการหมักปุ๋ยครับผม อันดับแรกนะครับเราจะใส่ฟางก่อนนะครับ แล้วก็เราจะใส่ขี้วัวตามนะครับ ในอัตราส่วนนะครับฟาง4เข่งนะครับฟาง4เข่งใหญ่ต่อ ปุ๋ย1เข่งนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับผม1เข่งครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ15ชั้นครับผม ตามแนว เชือกที่ทำไว้เป็นสามเหลี่ยมครับผมเป็นพีระมิดครับ แล้วก็ทุกชั้นที่เราหมักนะครับแล้วก็พอเราใส่ส่วนผสม ครบทุกอย่างแล้วก็จะรดน้ำครับผมแล้วก็ทำชั้นต่อไปแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิมครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม ครับตอนนี้ก็ได้แรงจากน้องๆม.2 ฝ่ายหญิงมาช่วยครับ
ค่ะ ชื่อเด็กหญิงเอมอร รักดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอซ์ เป็นนักเรียนชั้นม.2 ค่ะ
นางสาวสเตฟานีธิดารัตน์แม็กกิวค่ะ ชื่อเล่นน้ำตาลค่ะ อยู่ชั้นม.2 ค่ะ ในการทำงานวันนี้พวกเราก็มี2แปลงค่ะ แปลงหนึ่งก็จะใช้ปุ๋ยพวก ปุ๋ยคอกค่ะ ก็จะมีพวกขี้วัวอะไรเงี้ย อีกอันนึงก็จะเป็นปุ๋ยงอกงามค่ะ ปุ๋ยคอกก็ใส่1กระสอบ แต่ปุ๋ยงอกงามจะใช้แค่1คุค่ะ เพราะว่า1คุต่อ1กระสอบมันจะน้ำหนักประมาณเดียวกันนะคะ จะใกล้เคียงกันมากค่ะ พอทำใส่ฟางแล้วก็ใส่ปุ๋ยก็จะมีการรดน้ำด้วยค่ะ แล้วก็ทำอีกรอบซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้15ชั้นค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้มาทำงานกับรุ่นพี่ปวช ปี 3ค่ะ ก็ได้มาช่วยงานก็รู้สึกว่าดีค่ะ ที่ได้มาเรียนรู้ในการทำปุ๋ยในครั้งนี้ค่ะ ก็ประทับใจรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆค่ะ ที่แบบช่วยงานกันช่วยกันทำงานค่ะ ไม่หลบไม่อู้ค่ะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตนาสมจิตค่ะ อยู่ชั้นม.2 ค่ะ รู้สึกสนุกดีค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยอันนี้กี่เดือนถึงจะได้ใช้เอ่ย
ถ้าตามหลักสูตรแบบ ของเขาเลยนะคะ ก็ประมาณ 2 เดือนค่ะ แต่ว่าอันนี้ตามหลักสูตรของท่าน ถักบุญก็เดือนกว่าๆค่ะ เพราะว่าท่านใช้ จุลินทรีย์ช่วยย่อยค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ยค่ะ แล้วก็ ถ้าเราทำแล้วมันยังเหลืออยู่ก็สามารถเอาไปแบ่งให้ชาวชุมชนได้ค่ะ แล้วก็สามารถแบ่งความรู้ให้กับชาวชุมชนได้ค่ะ
ความรู้ที่ได้มาก็ ท่านถักบุญแนะนำให้ไปดูคลิปจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ เขาก็มีคลิปสั้นๆสำหรับการทำปุ๋ย หมักให้ดูค่ะ 6 นาทีก็เลยไปดูกันแล้วก็เอามาทำค่ะ ข้อควรระวังของการใช้ปุ๋ย การทำปุ๋ยก็คือ อย่าทำใกล้ต้นไม้ค่ะ เพราะว่า ปุ๋ยหมักมันจะเกิดความร้อนใช่ไหมคะ มันจะร้อนมากๆ เมื่อทำใต้ต้นไม้มันก็จะทำให้ต้นไม้ตายได้ค่ะ ปุ๋ยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ชาวชุมชนค่ะ เพราะว่า ไอ้ปุ๋ยที่พวกหนูทำนี้ก็จะแบ่งไปให้น้องๆปี2ทำสวน แล้วก็พวกพี่ปวสค่ะ ไปทำแปลงใส่ผักเหมือนกัน ส่วนถ้าเกิดมันเหลือยังไงก็จะไปแบ่งตามสวนต่างๆค่ะ ให้ได้ใช้กัน ก็รู้สึกประทับใจน้องๆทุกคนค่ะ ที่ช่วยกันอย่างขมักเขม้น ก็ให้ทำอะไรน้องก็ทำ ดูแบบทำแบบตั้งใจอะค่ะ ก็ประทับใจค่ะ
ครับวันนี้พี่เขาก็ได้มาสอนการ ต่อลวดครับ แบบให้มันตึงๆครับ เพื่อจะได้แบบใส่สายยางในการเปิดสปริงเกอร์ให้รดน้ำต้นไม้ให้ชุ่มชื้นครับ สนุกดีอยู่ครับ ถึงจะแดดร้อนไปนิดนึงครับ
ขึงลวดครับ ก็ต้องขึงให้มันตึงๆครับ เพราะว่ามันจะหย่อนเวลาหย่อนมันก็ทำอะไรไม่ค่อยดีครับ มันไม่แข็งแรง ครับ
นายและแหล่งราชธรรมรักษ์อยู่ชั้นม.2 ชื่อเล่นชื่อไผ่ตรงครับ ก็บ่ายวันนี้ก็ได้มาช่วยรุ่นพี่ปวชปี 3ทำงานครับ ทำงานแกะลวดออกจากไม้ไผ่ครับแล้วก็จะเอาไม้ไผ่ออกครับ ได้ช่วย พัฒนาด้านกสิกรรมครับ น่าจะทำให้ ปลูกต้นไม้ปลูกผักได้ดีโตไวขึ้นครับ
ชื่อเด็กชายธิวกร วงศ์ถาวรครับ ชื่อเล่นชื่อหนุ่มครับ ก็ทากาวติดท่อครับ ประมาณ 30 ชิ้นครับ เอาไปต่อ กับท่อที่อยู่ด้านบนครับ อุปสรรคก็คือทำให้เร็วครับ เดี๋ยวกาวมันแห้งครับ ก็ฝึกฝนความอดทนครับ ได้เรียนรู้ว่า ถ้าเกิดสปริงเกอร์มันอยู่สูงมันก็จะทำให้พื้นรอบข้างแฉะ แล้วเวลามาเก็บผักก็จะเปื้อนด้วยครับ ก็ประทับใจทุกคนเลยครับ ที่ทำงานกันดีครับ
จะอยู่ประมาณเนี่ย น่ะทำไปทุกอันเลยไล่เก็บทุกอันเลย เองเว้ยระวังตัดเสร็จเองก็ต่อตัดเสร็จก็ต่อไว้อย่างนี้ทุกอันเลยนะครับ
ครับ ชื่อเด็กชายทันไทยแยกไทยสงครับ ชื่อเล่นชื่อเป็กครับ ตัดลวดครับ ก็จะเอาไปพันตรง ท่อที่ติดอยู่กับสปริงเกอร์ครับ เพราะพันไว้ไม่ให้สายท่อนั้นมันตกถึงพื้นครับ ถ้าเกิดว่าไม่เอาลวดนี้ไปมัดไว้กับไอ้นั่น มันก็จะทำให้ สาย สปริงเกอร์มันตกอยู่กับพื้นครับ แล้วมันก็จะรดน้ำไม่ได้ครับ ได้เป็น ส่วนหนึ่งในการช่วยให้ รถสปริงเกอร์ในการรดน้ำหอมครับ เมื่อรดน้ำหอมได้ เขาก็จะเอาหอมนั้นไปทำอาหารได้ครับ เราก็ทำช่วยกันทำเองครับ ไม่ต้องไปจ้างช่างข้างนอกมาทำครับ เราก็ได้เรียนรู้เราด้วยมันต้องทำยังไง สามารถนำเอาไปใช้ได้ครับ
ครับ ชื่อเด็กชายภาคินทองแสวง ชื่อเล่นชื่อคิมครับ เรียนอยู่ชั้นม.2 วันนี้ก็มาทำงานครับ ได้รับหน้าที่นี่ครับ ถอดไม้แล้วก็เผาครับ ทำหลักใหม่ครับ งานก็ไม่ได้หนักอะไรมากครับ ก็พอดีพอดี ก็เรียนรู้ครับมันต้องให้พื้นที่ตรงนี้ครับ มีทางเดินแล้วก็จะขยับตรงนี้ครับเข้าไป แล้วก็วัดกะระยะให้เป็นครับ ว่าเอาเท่าไหน ประทับใจรุ่นพี่ครับ ชี้แจงงานแล้วก็ช่วยน้องทำอยู่ครับ
ครับผมชื่อเด็กชายกิติพจน์กรดเสือนะครับ ชื่อเล่นเบิ้ลนะครับ อยู่ชั้นม.2 ครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับรุ่นพี่ปวชเกษตรครับ งานแรกที่พี่เขาแบ่งให้ไปทำก็เป็นงานตัดท่อครับ ตัดท่อแล้วก็ทากาว งานที่สองก็มาเจาะหลุมปักหลักนี่แหละครับ วิธีการทำเจาะหลุมก็ใช้เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์สำหรับเจาะหลุมโดยเฉพาะครับ เรื่องได้ความรู้ก็เนี่ย วิธีการตัดท่อแล้วก็เจาะหลุมเนี่ยครับได้ความรู้ในการทำความอดทนความขยันครับ ในชุมชนก็ได้แปลงผักเพื่อปลูกผักให้ชุมชนได้รับประทานครับ
ครับเจริญธรรมครับผมนายรัฐฐานนท์พงษ์กระโทกครับนักศึกษาปวชปี3เกษตรครับผมชื่อเล่นชื่อปื้มครับมาช่วยงานสวนแม่เปลี่ยนครับปัญหาแรกๆก็คือระบบน้ำครับเพราะว่าน้ำแบบเดิมมันสายน้ำมันสูงเกินไปครับแล้วก็เวลาเปิดน้ำมันจะล้นออกมาข้างแปลงครับแล้วก็ทำงานยากครับข้างแปลงก็จะเฉอะแฉะมาเก็บผักก็ยากครับก็เลยว่าให้ทำระบบน้ำใหม่แบบทำให้สายน้ำต่ำลงครับผมอย่างแรกก็คือได้ช่วยงานผู้ใหญ่ครับได้ช่วยงานชาวชุมชนครับผมทำให้ผู้ใหญ่ เบาภาระขึ้นครับ แล้วก็ มีน้องๆมาเป็นกำลังช่วยให้งานเสร็จไวขึ้นครับ เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับทำให้บวรเราเข้มแข็งมากขึ้น ให้ความใกล้ชิดระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กนักเรียนกับผมกับรุ่นน้องครับ ก็เพิ่มมากขึ้นครับผมก็ประทับใจครับวันนี้
ก็ชื่อนางสาวณัฐธิดาสาบันทิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อออน อยู่ชั้นปวชปี3ค่ะ สาขาเกษตรค่ะ ก็ประทับใจน้องๆค่ะที่ช่วยกันทำงานแบบ ตอนแรกก็คิดว่าน้องอ่ะจะแบบบอกยากอะไรอย่างนี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะน้องแบบบอกง่าย บอกไปทำอันนั้นน้องก็ไปทำแล้วก็น้องก็ตั้งใจทำค่ะ ถึงจะมีเล่นบ้างมันก็ตามประสาเด็ก <laughs> ค่ะ ก็อยากฝากถึงน้องๆที่ ทำงาน แล้วแบบไม่มีกำลังใจขี้เกียจอะไรอย่างนี้ ก็อยากให้นึกว่างานที่เราได้ทำอ่ะมันอาจจะได้ไปใช้ในอนาคต เราก็ฝึกไปอดทนไป เราก็จะได้ความอดทนความอะไร จากงานตรงนั้นนะคะ
สุดยอดนะ คำว่าเบื่อว่าเซ็งนะอาจจะมันเป็นความรู้สึกเผินๆแต่จริงๆลึกๆแล้วสักวันหนึ่งพวกหนูจะรู้ ตานะตอนเป็นเด็กอย่างนี้แหละ ครูเขาให้ทำงานเพียงชิ้นเดียว กลายว่างานชิ้นนั้นคืออาชีพของตา ตาดีใจด้วยที่พวกเราทำงานได้ยอดเยี่ยมสุดๆ ถูกใจตามาก คุยกับใครก็มีความสุข เป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานกับพวกเราม.2 รุ่นนี้เพิ่งจะได้เจอครั้งแรก หวังว่า คงได้เจอกันอีกนะ ขอบคุณทุกคนครับ
การเอาภาระของรุ่นพี่ และรุ่นน้องที่ว่าง่ายสอนง่าย ทำให้ทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกัน ในสังคมสาธารณโภคีที่อบอุ่นแห่งนี้ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้รายการเยาวชนยุคพอเพียงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
แรงองอาจพยอง บอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน บอยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ